สบายดีนะ สบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนมันนี้พาน้องเอิญมาเลาะเบิ่งข้าว
กวนบ่
ว่าข้าวสิพอเกี่ยวหรือบ่นั่นแหละพอลาพาน้องเอิญมาเลาะเบิ่งข้าว
กวนเนาะ
พากันไปเบิ่งเลาะเบิ่งข้าวกัน มันมันเอิญ ข้าวมันพอเกี่ยวแล้วเอิญ
พอเกี่ยวกับบ่เกี่ยว
พอเกี่ยวได้อันนี้นะ พี่น้อง
เขาจะที่ทำเฮาแล้วพ่อ
พอเกี่ยวแล้วแต่ว่ายังบ่พอเกี่ยวเนี่ย
ตีแบงเลย
แต่มาเลาะมันเขาอีก โอ้ย
ลูก ลูกก็นึกออกนา
พากันมาเลาะบังเขาว่าพอเกี่ยวแล้วบ่ เขาจะตายแห้งแล้วเอ้ยสิบ่ได้เขา
น้ำบกวะ ถ้าไปจังนี่ก็เนาะ ต้องไปไปจังได้บ่นั่น
มันไหล
รู้จักมันมีน้ำอยู่จ้ะ
มันไหลลงเลย
อ้าน้ำเดียว
มันพอน้ำมันตี
ให้มาคุยทางพี่ดีกว่า ปูกระปูไล่ลายพ่อ
บ่เสียมมาขุด
วันนี้ก็ได้กินด้วย
โอ้ย
มีน้องด้วย
เขากำลังถอกเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะ เขาไปพื้นที่ ขึ้นมาไหม
รู้ เขากระปูไล่ลาย มีน้องบอก
ตัวเสียม บ่ตัวเสียมมาขุด
ไปจิบไปซื้อ มาไปไหนแล้วนะมันก็เป็นพวก เขานี่ก็ช่วงแท้ๆ เขายังไงนี่ค่ะ
ข้าวเจ้าอันนี้นะ โอ้ดูข่าวเขารีพัวพุ่น
งามมันเลย
นอนมาเลยได้พี่น้องเอาหมดเลย
มันยังเป็นน้ำนมอยู่
งานโพดนี่ งานโพด เข้ากับพอเกี่ยวเลย นี่แหละเขามาเกี่ยวต้นเขามาเกี่ยวต้นนี้ก่อน
ฮะ
มาเกี่ยวเขาเนี่ยเนาะ
ใคร
พอดีที่เขาเกี่ยวนี่แหละกับพอดีตัวนั้นชุก
มือใด
อื่น มันอื่นก็มาฮือ
มาฮือก่อน
เฮ็ดเพียงมาอื่น
เนาะ
หมู่แล้วโตยังบ่ได้แล้ว พี่พี่ไป
ไปเห็นแล้ว
เอามาข้าวเจ้าซะเนาะ
เขาตัดเอาบ่
หืม
เขาตัดเอาบ่
อืม
เขาเขาตัดเขาเรียบค่ะ
ว่ามันสิตัดคือเขามือนั่น
มันเรียบเนาะ
อืม โอเคอยู่เขาตัด
เพราะกองที่ภูเขาอยู่ก็คือสิได้เขาค่ะ
อืม เขาเขางามนะ
มันมันมีแต่เครื่องเครื่องเอาไปจาก
เขา
นี่นี่เขาจะงามงาม
เขาตัดกับบริยาวก็ธรรมดางามอยู่
แต่เขาก็เรียกงามอยู่แล้วล่ะ
อืมขาวตัวนี้นะ ขาวตัวนี้
งาม ยังมันไหน ไม่กล้ากี่สุก
ครับดูขาว ขาวงามเนาะ
พวกไง ลูกคุณหนูออกนะ <laughs> อยากบ่เหตุงานภาษา
คนขี้ค้านครับ
นอนบดมือ
ไปผม ขาวก็งามไม่ได้พี่น้องเอ้ยข้าวเจ้า
ก็ลงข้างหน้าประเด็น
ใกล้จะสุกใกล้จะพอเกี่ยวนะ
เพื่อฮุบไปนี่แล้วนี่ใต้จ้ะ
เขาลายนะปีนี้ มันไปเสียจากดีปีพี่ก้ายในยังเขาบอกงามปานใดนี่ ปีนี้งาม
ผู้เขานะ อ้าวมาค้ามาค้า
นี่ขันอยากได้แล้วเอา เอาน้ำขาวที่เขาดอพิชิมาน
เฮ้ย
ของเขานี่มันงานโพดเขาเจ้าพัด อืม
จะจะนำไปขอโทษ
เฮ้ยมันทหารเนี่ย สบายดีและสวัสดีเด้อมาสุขุสุขคนมุดสุหมองสุบอน พลากา มาอัปเดตเข้า เข้างานเด้อนี่ข้าวเจ้า ก็ยังบ่พอเกี่ยวซ้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวนี่แบล็คเบอร์รี่ก็ยังเขียวฮะกระถอกเริ่มถอกเด้อ เริ่มถอก ข้างเบิ่งนี้ก็ข้าวเจ้ามะลิ ไหวก้มเลย ใกล้จะพอเกี่ยวแล้ว มาเลาะเบิ่งนาน ข้าวนี่ก็เริ่มถอก มีเขียวอยู่ มีหอยก้มแล้วข้าเจ้า เริ่มนอนแล้วเด้อข้าเจ้าก็ดี ล่มละ มันลมนอนเป็นเตอแล้วเด้อพี่น้อง นั่นแหละ บ่สาวเยอะสาวใหญ่บ่ ซึ่งผ้าขาดำกำไหลพ้นกระตกเด้อ ผ้าดำปื้อๆ ฝนตกยามนี้พี่น้องเอ้ยห้ามข้าวห้ามน้ำ ข้าวปลาเนี่ยก็ยังเคี้ยวอยู่ ยังบ่พอเคี้ยว ข้าวอันนี้ก็เริ่มท้อข้าวแบล็คเบอร์รี่ อ้อยก้มละ บ่เฮิงดอกอ้อยก้มแล้วก็ น้องเอิญเก็บผัก ผักหยังน้องเอิญครับ
ผักหนอก เห็นก็เลยเก็บ
ผักใบบัวบกบ่
อืม
มันเกิดธรรมชาติพี่น้อง
แต่มันบ่งาม หมดแล้ว
ที่เก่าคันนะมี มันได้เขียวงาม ไปกินกับป่นพี่น้อง
หมดแล้ว เนี่ยว่าพักอันนี้พักอันนี้ก่อนพักตีนหุ่งกินที่
ผักฮอนแห้นเนาะ
นี่บอก ตะกี้มันมีคันมันมีลายด้วยค่ะ พักอันนี้ค่ะ นี่ก็ว่าเครือมันเครือเครือมันแซง
มันใส่ที่นี่
นี่ นี่เด้นี่มาเบิ่ง
แม่นบ่
อืมแต่มันแข็ง อ้วน
กินหลาย เป็นโมตอน
อ้วน ตันมานามาหลักมาใหม่ค่ะ
บ่มีแมงเนาะ
มันบ่มีแรงมัน
หมดยามแล้วคือว่าแล้ว
เป็นงานไหนบัดนี้ บ่
มันออกมันเข้า
บ่บ่
ก็พุ่นแลยามมันเดือนหกพุ่นแล
ได้บ่เดือนหก
น่ะเดือนหก
เจ้าของมาหาอยู่บ่จะออกมานะ
บ่ได้ขอยมาหา ไปพี่
ที่หอกงูกระปูนะเห็น
เอามาเอาเสียมมาขุด
คือไหม ขอยาเสือผมเขาใส่แล้วมันบ่ถึงเขาว่า
เอาคลินิกอันเด้ตัวนั้นเด้
ไม่ได้ใส่
มันขวดสีนั่นเด้ สีหยังก็สีบอลน่ะ
เรียกบ่นะ
ในเทิงลังอันเด้ในลัง
เออเห็นพี่โป้เขายังสุก
อันมันบ่ถูกอยู่แล้วหาซื้อมาใช้
หัวมันซื้อให้
ใช้ก็บ่ถูกคือกัน เพราะบ่ได้ใช้ได้นะสีส้มๆมันฮะ
เขาใส่เบิดทุกอันแล้วมันบ่ถือมันบ่คือกับตอนมาใส่อยู่บ้าน
ใช้คลินิกมันสิเย็นหัวแล้วมันสิอันนั้น มันสิ
ถ้าไปถ้าไปอ้าไม่แต่ยายหิดซื้อมาให้ บ้งบ้งบ้ง
นางก็อยากแล้วมาเลยเด้อเขาเกี่ยวพอลาของพอลาเพิ่นยังเกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้หน้าก็ดิ มันยามอยากกินมันง่าย
สีมันมัน เห็นนั่นก็สิเก็บ
อันนี้ อันนี้ตัวนั้น
ไหน
นั่นละนี่นี่นี่
นี่บ่
นี่ไง อันนี้ก็ต้น
นี่นี่ นี่ นะ เราเอาทีเดียวเลยเด้ เอามือใส่แกงทำไม ใส่ผักคะมื้อนั้นมันจะขมเนาะ
บ่แซ่บ
ผักคะฝนตกใส่ มันก็บ่แซ่บเลยมันออกดอกแล้วพ่อ
ดอกกระยามันทำมันเอาน้ำมาตากตากไว้เด้ ตากไว้ยามแลงเรากินเราก็สบายแล้วก็ จับมากิน มัดไว้เป็นมัดน้อยๆน่ะเด้
นี่นี่มีกอก มันก็มีน้ำลาย
ลายแมงไม้นะ น้องเอิ้นผักขะแยง สิไปตากแห้งใส่แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย หอมอยู่บ่
หอมอยู่
คืออัน
ไปเถอะ
สิเมื่อบ้านเก็บผักขะแยง มาเบิ่งข้าวว่าพอเกี่ยวแล้วบ่ ข้าวก็ยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย
ชื่อว่าเขาอ้วนขึ้นมาสักหน่อย
บ่อนเขียวก็ยังเขียว ใส่ข้าวหลายบ่อนหลายอันนั้นโพด หลาย พัน
พอบ่ได้ติดน้ำหนักเขาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
น้ำหนักมันก็บ่สี่ห้าสิบว่า
<laughs> บ่พูดแล้ว
ห้าสิบโล
หาติดบ่ค่ะ
สี่ห้าสิบโลพุ่นละ
ห้าสิบห้าสิบปลายเนาะ
บรรยา
ฮอดบ่ห้าสิบเต็ม
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ยามแลงแลง มาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนา พาน้องเอิญไปเบิ่งข้าวว่าพอเกี่ยวแล้วบ่ บ่อนพอก็พอแล้ว บ่อนยังก็มี อื่นมือก็ได้เกี่ยว อยากมาขี่รถอยู่พี่จอดรถไว้ เถียงนาเอื้อย
คนบ่อยู่
ไปซะเมื่อบ้านไปจ้ะ
จะมอมแล้วน่าทำไมจ๊ะ พ่อเบบี้มันจิก่อย
มัดใส่กันกับผัก
นี่พ่อไปสดแล้วเขามันกำลังไป
น้อย
มันไม่แดงอะใหม่นี่วะ
เบิ่งดูแนงหน่อไม้
มันบ่มีคือหมื่นอะ หมื่นในลายเนี่ยนะคะเขาเอาแล้ว
เอาเมื่อนะก็บ่ได้ปอกใส่ตู้ซ้ำ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เกี่ยวข้าวก็เสียมานี่แหละมาปะนั่นนี่แล้วก็ปั่น